ซาร่าเผยโมเมนต์พี่ชายน้องสาวระวังน้ำตาไหลตรงแฮชแท็ก เรื่องราวปัญหาครอบครัวที่ร้อนระอุก็เริ่มเบาบางลงแล้วสำหรับซาร่า คาซิงกินีกับไมค์ พิชรัตน์ โดยทางด้านซาร่าก็ได้พาลูกชายอย่างน้องแม็กเวลมาหาไมค์ตามที่ตกลงคุยกัน โดยมีคนกลางอย่างหนุ่มกรรชัยมาช่วยไกล่เกลี่ยให้ทุกอย่างดีขึ้น จนเกิดคลิปนาทีประทับใจพ่อลูกสวมกอดกันอย่างแน่น หลังจากนั้นทุกอย่างก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย ต่างฝ่ายต่างไม่มีเรื่องอะไรคาใจกัน โดยทางด้านซาร่าก็ได้โพสต์คลิปและรูปภาพลูกๆทั้งสองคน อย่างน้องแม็กเวล น้องเอมิลี่ ให้ได้ชมผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์คลิปขณะที่น้องแม็กเวลอุ้มน้องสาวนอนอยู่บนตัก พร้อมทั้งหยอกล้ออย่างอ่อนโยนและหอมแก้มอย่างนุ่มนวล ทำเอาคนเป็นแม่ถึงกับประทับใจ โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นและแฮชแท็กสุดซึ้งว่าหากวันหนึ่งแม่ไม่อยู่ พี่แม็กจะไม่เหงาไม่โดดเดี่ยว พี่แม็กมีเพื่อนแล้วนะครับ เพื่อนแท้ที่คอยปกป้องดูแลกันไปจนแก่นะครับ จากนั้นชาวเน็ตต่างก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม